สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิรยา พันหารสกุล จบจากโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีค่ะ งานอดิเรกก็คือดูหนัง ฟังเพลง แล้วก็เรียนภาษาจีนค่ะ ความสามารถพิเศษก็คือสามารถเขียนและพูดภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ เพราะว่าเหตุผลหลักเลยก็คือป๊าของหนูอะค่ะ จบจากที่นี่ แล้วก็เหตุผลที่หนูรู้สึกประทับใจในม.รังสิตมากที่สุดเลยก็คือมีญาติของหนูคนนึงอะค่ะเขาเรียนคณะแพทย์ที่ม.รังสิตแล้วเขาป่วยค่ะเขาเลยต้องรับเข้าเข้ารับการผ่าตัด แล้วก็พักฟื้นในวันสอบอะค่ะ อาจารย์แพทย์เข็นรถพาญาติของหนูคนนี้เข้าไปสอบค่ะหนูเลยรู้สึกว่าอาจารย์ที่นี่มีความใส่ใจ แล้วก็มีความเมตตาต่อนักศึกษามากๆ บุคลิกที่ดีก็คือการสื่อสารกับคนไข้ได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าทุกๆวันเราจะต้องเจอคนไข้ที่หลากหลาย เราก็ต้องรับมือกับคนไข้ให้ได้ทุกสถานการณ์ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหมอที่ดีจะต้องไม่เลือกรักษาคนไข้ ไม่ว่าจะศาสนาอะไรเชื้อชาติอะไร หรือฐานะอะไรหมอก็ต้องไม่เลือกรักษา